ยกเว้นสุจินดา
3 ทุ่ม
สุจินดาเป็นนะ
15 นาที
ไม่ได้เป็นนี่หว่า
เฮ้ยเป็นหรือเปล่า
เราก็เจอ
ไอ้เหี้ยอยู่เมืองนอกอยู่เมืองนอกมาเข้า
เสือเตี้ยมา
เฮ้ยมันไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ลูกเกมผมมองว่าหล่อนะ
คนปฏิวัติด้วยไอ้เหี้ยแต่แม่ง
หล่อ แม่งหล่อ
เป็นนายก
แต่ว่า
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คือเราเข้าใจว่ากองหน้าเรา
ไม่ใช่ไม่ได้ให้เป็น
มาจากเชียงรายเขายังไม่เข้าใจจังหวะ แล้วก็ยังไม่ปั้งหงายไง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็มันมีองค์หลายๆอย่าง ไอตัวไอสเปนตรงชื่ออะไรวะ
ไม่รู้
ตัวสเปนอ่ะใช้ได้นะผมชอบ
มีนายก
จังหวะเขาเล่นดี
นายกเดียว
ดีก็อย่างที่เคยคุยคนก่อนผมว่าเล่นดี วันนี้ 1-0 นี่เยี่ยวเหนียวตลอด
ไม่ใช่นายก
เฮ้ยวันนี้กูได้นี่หว่า มีคนต่อ
ที่ทำถูกต้อง
คนต่อลูกครึ่ง เชี่ยแม่งแบบ วันนี้หล่อมากเอาผมแล้วรูปทรงเกมหล่อหล่อบัดซบ แต่ว่า เชี่ย บอล ไม่ใช่มวยไอ้เหี้ยสำคัญประตู ซึ่งโอเคเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมกับทางทีมโค้ชเขาต้องไปแก้กันว่ายังไง ในสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็ เขามองเห็นอะไรมากขึ้น แล้วมองอย่างนี้อ้าวแล้วแกว่าไงวะ
ลีโออร่อยมาก
อร่อยมาก
ลีโอเหรอไม่ใช่เกมเป็นลูกเกม
โอเค
ช้างอยู่หน้าอกเดี๋ยวโดนพี่นพว่า
เกมก็
พี่นพก็ดูอยู่นะ
โอเคแต่ว่า ไอ้ตัวใหม่ เล่นดี
ตัวใหม่ตัวไหนครับตัวใหม่ตัวไหนตัวไหนบอกด้วย
สเปนหรือชาคิด
ลงที่ลงแทนนเทิดอ่ะเล่น
ไอเด็ก
เด็ก
ไอเด็กใช้ได้นะเด็กเด็กใจนะเด็กได้ถึง
เด็กมันทองเด็กมันทอง
เด็กมันทองใช้ได้ได้
แต่ ว่า ไอ้ตายช้าไปนิด
อืม
ตายลงช้าไปนิดนึง
ตาเจ็บ
คิดช้าทำช้าไปนิดนึง
เขาเจ็บ
ดีเลยมาก
ชั่วโมงนี้นะเธอลงมาก็ได้ลูกวนเยอะไปหน่อย
ก็ยังงกม้วน
ไม่เอาเดี๋ยวเรา
วนเยอะไปหน่อยช้าไปหน่อย คือสันเซาไปแล้ว ไอ้สเปนวิ่งไปแล้ว
ก็ย้อนหลัง
เทิดก็ยังวิ่งวนอยู่
เสียจังหวะ
มันช้ามันเกมมันช้าไปหน่อย ต้องดูอย่างบาซ่ามาตัวสองตัวทำได้
ซึ่งโอเคแล้วคงทักษะยังไม่ได้
เบอร์บาซ่าน่ะหมดแล้ว
อ้าวไอ้คู่เฮียเนี่ยเอาไงมึงอะ
คู่หูดูโอครับผมอีเนี่ยไม่หลบตลอด คืออย่างนี้ ลูกเกมวันนี้เราเจ๋งครับ
โอเคนะสุดยอด
เราเจ๋งเราสุดยอดมากแต่ว่าเหมือนที่บอกครับว่า ก็ วนหาอะไรกันก็ไม่รู้แล้วก็ เฮ้ยเราชลบุรีเราไม่ใช่เชียงใหม่เราไม่ใช่ลำปางลำพูนเชียงราย
ไม่ต้องเสนอ
เราไม่ใช่พ่อเลี้ยง นะครับเราไม่ใช่พ่อเลี้ยง
อ๋อขี้เลี้ยง เออคนเราขี้เลี้ยงไว้หน่อย
เอามาดูหาเลี้ยงอะไรอ่ะเลี้ยงไปหาอะไร
เออ
แจ็คกี้โชว์เหนือไปนิดนึง
เลี้ยงแล้วก็คืนหลั
เจ๊กี้ทุนเหนือเคยหน่อย
คือหลัง
ง
แจ็คกี้เชียร์เหนือมาก
แต่ว่าฝากหน่อย
เออยากเล่นยากไปหน่อย
พี่แจ็คกี้ครับนะครับผมฝากถึงพี่เต็มๆเลยครับพี่แจ็คกี้นะครับ
ให้คนบอกด้วย
มันจะฟังรู้เรื่อง
ผมฝากบอกพี่เต็มๆนะครับพี่
ไม่อยู่เชียงใหม่
ลูกบางลูกเนี่ยฟรีคิกอ่ะมึงไม่ต้องยุ่งกับเขานะครับพี่ผมฝากเต็มๆนะครับพี่ แล้วก็ลูกเลี้ยงหน่อย นะครับไม่ต้องโชว์เยอะ
มึงสาดไปก่อนไอ้เหี้ยกูเสียว
โชว์เยอะนะครับก็
ใช่มัน
พี่ไม่ต้องไปลกหลบกองหน้าเขานะครับพี่เพราะผมรู้พี่เหนืออยู่แล้วล่ะนะพี่ทำได้นะครับ แต่ว่ากูกองเชียร์กูลุ้นนะครับ
เออ
ไอ้เหี้ยเยี่ยวเหนียวกูบอกตรง
เออ
นะครับพี่
แล้วเราเสียบะเยอะด้วยที่เลี้ยงหลบอ่ะ
จังหวะจ่ายบอล
นะอืม
เขาเสียเยอะไหม จะบอกว่าเสียเยอะไหม ใช้ว่าเสียตลอดดีกว่านะครับผมจะดูดีกว่า
โอเคครับโอเค
<laughs> นะก็ฝากแล้วกันครับแค่คิดคุณก็ชนะแล้วนะครับผมขอบคุณมาก
แต่เล่นแบบเนี้ยดีชอบดีดีดี
ดีไหม ฝากด้วยนะครับอย่าลืม
สไตล์เนี้ย
เล่นเหมือนเล่นทรงนี้หล่อทรงนี้หล่อ
ด้วย ฟุตบอล
ทรงเนี้ยสุดยอดมาก
ลูกกลมครับข้างในมีลมแต่แก๊กซี่มีนมใหญ่ครับผมฝากด้วยคอนเซ็ปต์ผมครับผมขอบคุณมากครับผม เฮ้ยฝากน้องด้วยฝากน้องด้วย
น้อง
นัด
นัด จะกลับ LA ละ ก็15นี้15 สิงหานี้จะกลับแล้วไปเสริ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฝากถึงเว็บเพจหน่อยเว็บเพจ
มเลเวลต่ออีก
ไปเสริมความรู้ครับ
ไปเสริมความรู้ต่อ
เฟซบุ๊กอะไรฝากไว้เลย
พัฒนาการทำเพลง
เฟซบุ๊กอะไร
Facebook ของ พวกผมนะครับที่ทำกันก็คือ
038
Facebook 038 ชลบุรี Pride 038 เว้น CHONBURI เว้น PRIDE แปลว่าความภาคภูมิใจของชลบุรีครับ
บอกละเอียดขนาดนี้ใคร search ไม่ถูกก็ไม่รู้ว่าอะไรนะ
ครับแล้วก็ ผมขอฝากเพลงนี่คือบ้านของฉลามชลเว้ยเฮ้ย
นี่ว่า
โย่ ถ้าคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เด็กชน ชนไม่ชนแล้วกันเอาเป็นว่าผมชนหมด ดูที่ท้องผมดีกว่า ชลบุรีครับ Pride ด้วยความภาคภูมิใจเอ้ยโอ้โห
เห็นต้องมาเซ็ตซิกแพคเลยนะ ขอซิกแพคกันนะเฮีย
<laughs> อันนี้วันแพ็ค <laughs> ครับผมด้วยความภาคภูมิใจครับ จะชนไม่ชนอย่างน้อยเป็นแฟนบอลของชลบุรีหรือเด็กชนยังไงก็ตามเชียร์ทีมบอลชลบุรีนะครับ
เย้
ด้วยความภาคภูมิใจครับผมเกิดที่นี่ครับผมนี่คือบ้านของฉลามชลเว้ยเฮ้ยสวัสดีครับ
หลามเว้ย
แกอีกคนนึงนี่จะไม่
<laughs> เวจี
ให้แม่คุยนี่
จีวารี
ใจร้ายจีวารีใจร้ายใจร้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับเวจีครับ อย่าลืมนะครับ เชียร์ แฟนบอล
จีวารีไม่ใช่เหรอ
ใช่จีวารีครับอเวจีกำลังจะเปลี่ยนชื่อตอนนี้กำลังอยู่ อย่าลืมเชียร์ชลบุรี FC นะเว้ย บ้านของฉลามลองไปเปิดกันฟังดู ขอบคุณครับ
แก ก็ หลังเกมนี้ก็มันคงแค่นี้แหละ
ไม่ด่ามากครับบอลชนะ
เมาแล้วเมาแล้ว
เราชนะไม่ได้
ไม่หนามาก
1-0นะ1-0
เอาพี่คือหลายๆอย่างนะพี่
คุณ
เมื่อกี้ผมพูด
คือเหยื่อฉลาม คนต่อไป
ลายต่อไปเย้